จากน้องโพน่ารักน่ารักมาดูความดราม่ากันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมคะดราม่าในละครนะไม่ใช่ดราม่าในชีวิตจริงยกให้เป็นเจ้าพ่อกันเลยมีกันหลายคนเลยทีเดียวนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเฉพาะหนุ่มคนนี้ค่ะเจมส์จีรายุเรื่องไหนเรื่องนั้นจะมาชิวๆไม่มีดรา
โอ
ค่
ม่าทุก
้
ะ
เรื่องนะคะโอ้นะ
เรื่องล่าสุดดูอยู่
แต่ตัวจริงเขาเนี่ยหล่อใสวัยรุ่นแสบซนสายฮานะจ๊ะ
ค่ะ
แต่ละครของหนุ่มเจมส์แหมมันขัดจิตขัดใจดราม่าหนักสะเทือนใจทุกเรื่องค่ะอย่างล่าสุดที่กำลัง
อืม
on air อยู่พิศวาสฆาตเกม
อุ๊ย อันนี้ดู
เธอ
ซ้อนไปซ้อนมา
ทั้งติดคุกทั้งคนรักมีแฟนใหม่รักสามเศร้าสี่เศร้าเคล้าน้ำตาเชือดเฉือนซีนอารมณ์ทุกตอน
อืม
เออ
ไหนจะย้อนไปละครเก่าๆนะคุณผู้ชมกรงกรรมเนี้ย
โอ้โฮ
คุณผู้ชมนะเราแฟนละครหน้าจอนะเสียน้ำตาเหมือนกันนะดูเจมส์จินะ
แม่ย้อยไง ที่เล่นกับแม่ย้อยอะเออ
อาชาอาสาใช่ไหมในเรื่องเออต้องยอมรับด้วยว่าเรื่องดราม่าสำหรับเจมส์จิรายุบทแบบเนี้ยเขาบอกเลยไม่ได้ยากของหวาน
ใช่อาซา
อ้อ นะคะ
อืม ตีบทแตกกระจุยทุกเรื่องค่ะเรียกได้ว่าเป็นพระเอกที่เราเห็นเขาร้องไห้แล้วยังจะมอบหัวใจแทนทิชชู่ซับน้ำตาบนหน้าอกพี่
ค่ะ โอ๊ย
เอ
เอ็นด
เออบนไหล่พี่เลย
ย ไปูซับน้ำตาให้เขาถามแฟนเขายัง
เอ
เออ
เออนะคะ
อ
ลืมลืมลืมโทษที
<chuckles> แต่จะบอกว่าคนนี้ของดิฉันคุณผู้ชมค่ะ คนนี้ก็ยืนหนึ่งเรื่องดราม่าเหมือนกัน
ค่ะ
คุณต่อธนภพโถเอ็นดู
อืม
เออ
ค่ะ เห็นแล้วหล่อใสๆแบบนี้บท comedy ไม่ค่อยถึงมือพี่ต่อเขาหรอกนะคะ
ใต้หล้าไงอืม
ผู้จัดค่ะส่งแต่บทหนักๆให้ทั้งนั้นเลย อย่างว่านะทั้งหล่อทั้งเก่งค่ะ
อืม
ดิฉันเนี่ยไม่ได้มานั่งเคลมมานั่งพูดลอยๆนะ เพราะแต่ละเรื่องของหนุ่มหล่อคนนี้ค่ะ ต่อเนี่ยพิสูจน์ได้เห็นทางหน้าจอมาหมดแล้วนะ เรื่องเนี่ยใต้ล่าที่เพิ่งจบไปก็โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
อืม โอ้โห
อืม ดังมาก
ดูแล้วมันแบบน้ำตาอารมณ์แบบกระเจิดกระเจิงมากๆเลย
ค่ะ ดิฉันดูไปกินพาราไปเรื่องเนี้ย
ทำไมอ่ะ
โอ้โฮ
มันเครียด
มันปวดหัวเนาะ
มันกดดัน
มันมีความเข้มข้นน่ะ
อืมเข้มข้นมาก
โอ้นะคะ
เออ Drama
หล่อเท่แต่ว่าปนคราบน้ำตาไหนซีรีส์สร้างชื่อค่ะ อย่างพี่น้องลูกขนไก่นะคะ
ค่ะ
อืม
ที่ทำหลายคนเนี่ยเสียน้ำตามาแล้วทั้งประเทศเลยการัน
บทนี้เขาเล่นเป็นออ
อืม
ตีฝีไม้ฝีมือ
ทิสติกใช่ไหม
ใช่ ๆเรื่องเนี้ยเล่นกับ
โอ้เนี่ยคุณผู้ชมสุดยอดเลยนะคะฝีไม้ฝีมือไม่ธรรมดานะ
อืม
คนนี้เขาเรียกว่าเจ้าพ่อละครดราม่า
ค่ะ
รางวัลดารานำชายยอดเยี่ยมนะคะ ก็เคยได้มาแล้วหลายครั้งด้วย ปรบมือให้กับต่อธนภพสิคะ
อืม
สุดยอดแล้วน้องต่อเขาแบบว่าตั้งใจจริงๆนะคะในแต่ละเรื่องค่ะ
รออะไร สุดยอดเลยโอ้ ค่ะ
ค่ะ
ปิดท้ายกันที่บอยประเกียรติเอ้ยบอยปกรณ์คุณผู้ชมคนนี้ชีวิตจริงนะนะคะอย่างที่เราทราบกันค่ะพระเอกไม่ใช่นะคะเป็นตลก
อืม ค่ะ ค่ะ
จ้า
เขา in love ด้วยนะชีวิตจริงแหม
จริงคือเกรียนทุกอย่างคุณผู้ชมเกรียนตลอดพากันขำทุกเทศกาลทุกกระแสค่ะ
ค่ะ
อ่า
แต่นั่นแหละค่ะในเรื่องของละครหนุ่มสายฮาคนนี้นะคะบอกเลยหาบท comedy เนี่ยแทบนับนิ้วได้ค่ะ
อืม
ตัดมาค่ะละครแต่ละเรื่องดราม่ามาก
อืม
ตั้งแต่เข้าวงการมานะคะสิบกว่าปีบทหนักๆในละครดราม่านับไม่ถ้วนจริงๆค่ะอย่างที่เพิ่งจบไปก็คือบาปอยุติธรรมค่ะบทบาทหนักหน่วงมากนะคะไม่รวมหลายๆเรื่องที่เจ้าตัวเล่นมาค่ะอ่ะคุณผู้ชมไล่ไปเลยค่ะเชื่อว่าหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะเคยดูมาก่อนค่ะเพลิงรักเพลิงแค้น
ค่ะ
อืม
ไฟล้างไฟโอ้เล่นกับศรีต้าจำได้เลยอ่ะ
โอ้โหโอ้เข้มข้นมาก
ค่ะ
เชือดเฉือนทั้งนั้นค่ะที่สำคัญนะคะเล่นเก่งนะคะอารมณ์แบบโอ้โหผิดกับชีวิตจริงไปเลยค่ะแต่ใดๆนั้นนะคะคุณผู้ชมชีวิตจริงของหนุ่มบอยตอนนี้ไม่ดราม่านะคะเพราะว่า
อืมอืม
อุ๊ยคิมิโนโตะม
มีหวานใจ
ค่
าก
หวานเวอร์มากนะคะพูดแล้วก็ดิฉันอิจฉาบอยมากเลยนะคะ
ะ อืม
อืม
ก็ยืนยันว่าสัมภาษณ์บอยแต่เข้าวงการคนแรก จนกระทั่งตอนนี้บอยก็มีแฟนเป็นน้องเฟย์ไปแล้ว
อา
ส่วนพี่แจ๊กกะลีนนั้น
อ่ะเข้าเรื่องตัวเองแล้ว
ก็ยังสัมภาษณ์น้องโพอยู่นะ
<laughs> อ๋
อ๋อ
จ๊ะลูกพี่
แต่
อ
ชาคริต
นี่เอาจริงนะพี่แจ็ครักเฮียบอยมากนะอันนี้บอกไว้เผื่อเฮียบอยผ่านมาดูเพราะว่าอะไร
อืม โห ผ่านมาดูเหรอ
ในโปรไฟล์ Line พี่แจ็คอะเป็นรูปคู่เฮียบอยปกรณ์รูป background อะมีบอยปกรณ์เออ
ค่ะ ไม่ใช่ คือ เอาจริงๆสารภาพมีรูปกอดกันณเดชน์ด้วยแต่ว่า
เออ
เออ
คือเรื่องเรื่องของเรื่องอ่ะ
อ่า
คือเราลบไม่เป็น
โชว์ได้เหรอหน้าเก่าเธอนะรูปนั้นอะ
ฉันไม่กลัวนี่รูปนี้คุณผู้ชมนี่
<laughs> เนี่ยรักเขาอ่ะปิดชื่อด้วยแจ็คกะลีนปิด
ถ้าส่องได้ อ่ะเป็นรูปหน้า
อ๋
ชื่อด้วยเออ
เก่าเออนะคะมีบอยกับณเดชน์คือ
อ
อ่า
สวยมาก
ประมาณ สิบกว่าปีแล้วอะรูปเนี้ยเออ
อ่า
ลักษณะเหมือนแบบผู้ชายแบบรุมกันแย่ง อะไรอย่างเงี้
อ่า
ไม่แต่
ย
แบบเอาไปแกเอาไป
ฉันเปลี่ยนไม่เป็นจริง
<chuckles> แย่งไม่เอานะ
<laughs>
ๆเมาทำไมเมาฉันล่ะเออ